องค์นี้ที่มาตาไปไหว้นะคะ
ตายไปแล้วหรือเปล่า
นายกาสลองนี่อีนายซองปีบ เลย ก็คือ
มาตาชาแนล สวัสดีค่ะน้องมาตาค่ะ
สวัสดีค่ะหมามาค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่กันที่งานลอยกระทงค่ะ
ที่เมืองเก่าสุโข
ไทย
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวงานลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยนะคะข้างในจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจมากเนี่ยน้องมาตาจะพาไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรบ้างคะ
ไปดูน้องมาตาลอยกระทงแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูของกินนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวงานกันดีกว่านะคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะตามมาตาไปเลยค่ะ
ค่ะพร้อมหรือยังคะโมนา
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าตอนนี้เราถึงจุดไหว้องค์พ่อขุนรามคำแหงแล้วนะคะเดี๋ยวพาน้องมาตาไปไหว้พ่อขุนรามคำแหงก่อน
นี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คืออะไร
เล็ก
นี่ค่ะลูกจุดสำคัญคือตรงนี้เขาเรียกว่าศิลาจารึก
ศิลาจารึกเย้
คืออะไรถามป๊าป๊าสิ
ลาจารึกก็คือเขาบันทึกประวัติศาสตร์ไว้บนแท่นหินแบบนี้ค่ะ
ทำไมมันแตกอ่ะ
ตัวหนังสือเขาเป็นตัวหนังสือโบราณลูกสมัยสุโขทัยเมื่อ เจ็ดร้อยแปดร้อย ปีก่อน แต่เขาก็อธิบายเรื่องราวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
พ่อป๊าป๊ามามามาเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ
ค่ะคนที่ประดิษฐ์ลายสื่อไทยหรือตัวหนังสือภาษาไทยนะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชองค์นี้ที่มาตาไปไหว้นะคะเริ่มต้นของภาษาไทยในบ้านเราเลย
มา เขาตายไปแล้วหรือเปล่า
เขาตายไปแล้วค่ะ <laughs> นานแล้วค่ะนานมากแล้วลูกหลักฐานเดียวที่ยังอยู่ในสมัยพ่อขุนรามก็คือศิลาจารึกเพื่อให้เราเราเรารุ่นหลังได้ศึกษาหาความรู้ประวัติศาสตร์ของไทยนะคะ
ใช่ลูกนานแล้ว อันนี้เป็นของปลอมนะลูกของจริงเขาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วอันนี้เป็นของที่เขาจำลองขึ้นมา
โอเค
โอเคไปเราไปเดินดูงานกันต่อ
ไปเดินดูงานกันต่อ
แต่นี้น่ากลัวดีนะ
ตรงนี้ก็คือ
จุดที่เขาลอยกระทงกัน
ใช่ที่เขาลอยกระทงกัน
เพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตา สายชายนิ่งสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อ่ะ
ลอยลอยกระทง
อ่ะ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแกออกมาลำวง
อ่ะ
ลำวงวันลอยกระทง
อ่ะ
ลำวงวันลอยกระทงบุญแต่ส่งให้เราถูกใจบุญแต่ส่งให้เราถูกใจเย้
ที่งานก็จะมีกระทงขายเยอะแยะเลยใช่ไหมคะใช่
ใช่ค่ะ ไปดูกระทง
มีหลากหลายรูปแบบมาก
อันนี้มีชิงช้าด้วยค่ะ
<laughs>
ฝั่งนี้ก็มีค่ะ กระทงหัวใจเล็กๆ
โอเคภายในงานน้องมาตาเดินมาเจออะไรบ้างคะ
เจอสะพานไม้ค่ะมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ของอะไร เยอะแยะ อืมมีกระทงขาย
ว้าตรงไฟตรงนั้นน่ะมันสวยมากเลยว้าวตรงนั้นเป็นเมืองเก่านี่
ว้าว ใช่ค่ะปีที่แล้วก็คือน้องมาตาก็มาดูนะคะเป็นการแสดงแสงสีเสียงนะคะซึ่งก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียว
ศาสนา และพระมหา
นั่งจักสานอยู่ค่ะ ตอนนี้สานตะกร้าจากทางมะพร้าวนะคะ โอ
มามานี่ไง้ ปากกาเล็กจิ๋วอยากเอาอ่ะ
ตะกร้าเล็กจิ๋ว
เออมีลูกบอลเล็กด้วย
อันนี้ก็จากสานไม้ไผ่ค่ะ
เออดูสิ
โอ้สวยมากเลยค่ะ
ไม่ยากก็คุณค่าของฝากของสุโขทัย
ตรงนี้เป็นหม้อกลันพะล่วงนะคะที่นิยมซื้อเป็นของฝากก็ขึ้นเป้าดินเผาขึ้นชื่อของสุโขทัยเช่นเดียวกันค่ะ โอ้นี่ไงข้าวตอกพะล่วงโอ้
มา
มาม่าเพิ่งเคยเห็นจะอยู่จะอยู่ในกับในหินนะคะต้นกำเนิดของเขาซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งที่ขึ้นชื่อของสุโขทัยค่ะมีแบบในรูปเครื่องประดับมีทั้งพระนะคะแล้วก็แหวนใช่ อันนี้ซ้อมการเตรียมขึ้นเวทีนะคะ โอ้ อันนี้คือการละเล่นของไทยนะคะ สมัยก่อน ค่ะเขาตอบบัวขึ้นไป ตรงนี้เป็นตลาดแลกเบี้ยนะคะ
ตลาดแลกเบี้ย
เบี้ยก็คือเงิน
เงิน
ใช่ ในสมัยก่อนเขาก็เรียกว่าเบี้ย เขาก็ใช้สำหรับเอาไปซื้อของ ถ้าปัจจุบันก็คือเงิน อันดับแรกสวยมากเลย
ที่เห็นที่มันมีไฟ อ่ะ
ว้าว
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกเบี้ยก่อนนะคะ
และถัดมาค่ะจะเป็นสาพวงองุ่นนะ
นี่อะไรอ่ะ
นี่เนี่ยค่ะเบี้ยค่ะตัวนี้สิบบาทอันนี้มูลค่าสิบบาทนะคะ
คะ วันนี้ร้านแซลมอนปลาแซลมอนให้ยำกันด้วยนะคะองุ่นแล้วก็ยำแซลมอนนะคะ
อันนี้มูลค่ายี่สิบบาทค่ะ นี่ไงคะเดี๋ยวหนูเอาอันนี้ไปซื้ออาหารนะคะ
ขนมจีนใส่อะไร
ในงานซื้อได้เลยค่ะ
เลยนะคะขนมจีนใส่ซอสแม็
อันนี้เหรอ
ใช่ ก็คืออันนี้อันนี้สิบบาทอันนี้มูลค่ายี่สิบโอเคไหมคะจำได้ไหมคะ
กกี้ก็อร่อยเขาบอกอย่างนั้นแต่จริงๆร้านนี้เนี่ย เขามีขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำพริกนะคะขนมจีนข้าวปุ้น
ไปค่ะไปซื้อกันเลยค่ะ ไหนให้ป๊าป๊า
เบี้ย
ของอร่อยของคนสุโขทัยเหมือนกันนะคะเขาเป็นคนเมืองเก่าเองนะคะ
เป็นเบี้ยอยู่ในนี้ไหนหยิบมาสิคะ โอ้
ชาไข่มุกเอ่ย
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อของกินกันนะคะ
ถัดมาจะเป็นหมูปลาร้า
ก่อนอื่นหิวน้ำจังเลยอะไป
ใช่ไหมเอ่ยข้าวเหนียวหมูปลาร้านะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังกัน
เซลมอนตุ๋น
โอ้หนมวงที่มาตาชอบไง
โอ้ขนมวงที่มาตาชอบใช่ไหมคะ เอาไหมคะลูก เอา <laughs> อาจ่ายตังค์ด้วยสิคะเท่าไหร่คะสามสิบห้าบาทนับให้ครบนะ อ่า ใช่แล้วค่ะสามสิบห้าแล้วเขาทอนยังไงคะ อ๋อทอนเป็นเหรียญให้ <laughs> ได้แล้วค่ะโชว์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ เพื่อนเพื่อนดู
นี่ <laughs> ข้าวเปิ๊บนี่เป็นข้าวเปิ๊บนะคะข้าวเปิ๊บก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อของสุโขทัยเลยค่ะนี่ก็คือ <laughs> น้องคน น้องคนหนีไปอีกแล้วค่ะ เห็นเวทีไม่ได้เลย แล้วอันนี้นะคะก็เป็นแบบถ้วยไอติมอ่ะ อันนี้ทำจากอะไรนะคะ ใบจากค่ะ เก๋มาก ใช่ค่ะ ภาชนะที่นี่ก็จะย้อนยุคนิดนึงนะคะ รักโลกนิดนึงค่ะ จะตะมุตะมิทุกอย่างเลย
ไหนอธิบายฟังหน่อยชุดนี้คือชุดอะไรคะ
เป็นชุดไทยค่ะ แล้วมีโบว์ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีกำไลค่ะ มัดผมแบบข้างหลังในมืออาหารให้ดูสิ
อ๋อ
มีมัดผมแบบหนังยางดอกไม้สีชมพูกับสีม่วงผ้าถุงเป็นผ้าถุงแบบลายนี้นะคะ แล้วก็มีเสื้อเป็นลายดอกไม้นะคะเวลาจะเลือกเป็นเจ้าหญิงออโรราแต่หนูจะเลือกเป็นเจ้าหญิงเอเรียลก็ได้เพราะว่าไม่มีชุดไหนสีสีม่วง
มันมันเหมือนเจ้าหญิงออโรรากับแอลเรียลตรงไหนเนี่ย
เหมือนกาสลองกับซองปีบมากกว่ามามาว่า นี่คนนี้อีนายกาสลองนี่อีนายซองปีบ
กีฬามีหลากหลายกีฬาเซฟ เข้ามาอันตรายครับ นี่ ฮึบนี่นะครับเขาเรียกว่าเจ้าหมูครับ เล่นไวชุดแรกก่อนนะครับ
เขาทำกระทงประกวดเนาะทุกปีของแต่ละอำเภอค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ใครอ่ะ โมนาใคร เขากระดิกได้ไหมอ่ะ ฮะ อุ้ย อุ้ยมีดอกไม้ให้ถือด้วย
อ่าหนึ่งสองสาม
เขาลำกันค่ะ
นี่ก็เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็จะมีแบบ รับประทานอาหารเป็นอาหารท้องถิ่นนะคะ ถ้าใครจะสนใจทานอาหารก็สามารถซื้อตั๋วเข้าไปทานอาหารในนี้ได้ แล้วก็ชมการแสดงค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินจนทั่วงานแล้วนะคะ แล้วก็ชิมอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ ของในงานก็เยอะแยะมากเลย ที่นี่นะคะจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาค่ะ หากใครว่างก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวงานลอยกระทงที่เมืองเก่าสุโขทัยกันนะคะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องมาตากับน้องมานาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมาตาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ